สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะแฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ก็เลิกงานแล้วก็มานั่งเว้าจ่อยๆไปไสอีกบ่ได้พี่น้องแดดฮ้อนหลายยายลินก็เลยกลับมาบ้าน week นี้ยายลินเฮ็ดงานเพิ่มชั่วโมงขึ้นอีกนะคะค่ะพี่น้องจ๋ายายลินได้อันนี้ งามบ่ ค่ะลูกสาวยายลินเล่าอันมาอัน ซื้อไอ้ดอกไม้วันแม่มานอนนำแม่ ค่ะได้ดอกไม้ช่อบักใหญ่มาให้แม่เซอร์ไพรส์ว่าซั่น ยายลินก็มัวตั้งแต่อันเฮ็ดเวียกก็ลืมข้าวว่าเป็นวันแม่ลูกมาเซอร์ไพรส์พี่น้องจ๋าแม่นั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นก็เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกินค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็คือวิถีชีวิต <laughs> คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเวลาเขาอันมาหาเนาะค่ะนะยามลูกมาหากะดีใจ ค่ะพี่ๆเพื่อนๆกะคือสิมีความสุขกับวันดีๆกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะยายลินกะ ขออวยพรให้คุณแม่ทุกๆท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านได้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆกับลูกเต้ากับครอบครัวหลายๆเด้อค่ะเด้อถึงแม้นว่าวันแม่สิผ่านมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นวันใดๆก็ขอให้มีความสุขคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า ค่ะมื้อนี้ยายลินก็ เจ้านายมาหาพี่น้องจ๋าค่ะมาซ่อมเบิงว่าเป็นจั่งใด week นี้เฮ็ดงานเพิ่มชั่วโมงขึ้นเธอรู้สึกจั่งใดแน่ว่าซั่นว่านั่น กะเมื่อยเพราะว่าเพิ่นเอารองเท้าใหม่มาให้แล้วรองเท้าหนักหลายพี่น้องมันเป็น safety shoe เนาะค่ะเนาะเป็นรองเท้า safety เวลาเฮาย่างเก็บขยะนอกตึกนะเพิ่นย้านเฮาเหยียบเข็มฉีดยาอีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยหามาให้บัดนี้มันหนักค่ะยายลินต้องย่างขึ้นย่างลงแฟลตสูงไอ้3ชั้นนะคะ เป็นแฟลตแฝดค่ะพี่น้องคะดังนั้นก็เลยล้าขาแหน่จักหน่อย แล้วก็ทำความสะอาดกระจก <laughs> แขนค่อนข้างจะบ่ค่อยโอเคปานใดก็เลยบอกเพิ่นว่า ฉันก็เป็นสีลาลาแน่อยู่เด้หั่นดอก เราเลยว่าอย่าเฮ็ดหลายๆเด้อค่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดไปช้าๆเฮ็ดช้าๆเด้อซั่นว่าน่ะ เพิ่นก็เป็นห่วงดีๆดอกพี่น้องค่ะก็ยอมรับว่า โชคดีหลายอยู่พี่น้องจ๋าโชคดีหลายที่ เจ้านายดี supervisor ดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็คอยมาแยงมาส่องมาเบิ่งเธอขาดเหลืออีหยังบ่อีลินก็ว่าบ่ขาดเหลือหยังดอกมีหมดซุอย่างอีลินก็เลยถามเลาว่าอันฉันสิได้เฮ็ดอยู่แฟลตนี่ถาวรเลยติว่าซั่น จักเบิ่งก่อนว่าซั่นว่าน่ะ ป๊าด คันให้ฉันเฮ็ดอยู่นี่ถาวร บัดยามหนาวฉันสิบ่คางแข็งตายติว่าซั่น เพราะว่าตึกมันเป็นอากาศลมเข้าถ่ายเทได้นะคะ มันเป็นแฟลตเปิดนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าช่วงหน้าหนาว มันเทิงลมเทิงฝนนี่ อุ้ย บ่มีหม่องอยู่เลยเด้พี่น้องค่ะ ถูก็ถูบ่ได้ ยกเว้นกวาดหยากไย่ใยแมงมุมกับทำความสะอาดกระจก เก็บขยะในตึกแค่นั้นเองพี่น้องจ๋าค่ะ งานก็สิบ่หลายแต่ช่วงหน้าหนาวอ่ะ บัดนี้ ในห้องคับเบิร์ด กาต้มน้ำร้อนก็บ่มี บ่มีอีหยังหม่องนี้ ถ้ายายลินจะต้องเฮ็ดหม่องนี้ถาวร ยายลินก็ต้องเตรียมไอ้กระติกน้ำร้อนสำหรับกินกาแฟไปนั่นล่ะค่ะ ยายลินก็เลยถามลาวเนาะค่ะเนาะว่า คันแม่นฮอดหน้าหนาวนี่ ตายคักๆ เลยนี่ หนาวตายแท้ๆ ยายลินว่า ขนาดอยู่ตึกบ้านพักคนฉุกเฉิน อยู่ในโตตึกนั่นเพิ่นสิเปิดฮีตตลอดนะคะ มันก็มีความอุ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิใส่เสื้อกันหนาวก็เวลาออกข้างนอกตึกเอาขยะไปทิ้ง แต่ว่าคิดว่าคือสิมีทางเป็นไปได้หน่อย ถ้าสิกลับไปเฮ็ดงานตึกเก่าหม่องเก่านะคะ เพราะหม่องหั้นงานมันหนัก ก็เบิ่งว่าเพิ่นสิย้ายยายลินไปไสอีก ฮอดมื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็เอามาเว้าสู่ฟังถึงการทำงานในประเทศอังกฤษ ชีวิตในอังกฤษเนาะค่ะเนาะ อาจจะบ่แม่นเรื่องราวที่ตื่นเต้นอิหยังกะด้อกะเดี้ย แต่ว่าก็เป็นชีวิตของสาวไทยในต่างแดนมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ผู้ใดที่มักฟังเรื่องราวของยายลินเองกะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีเบาๆ ให้พี่ให้น้องฟังไปเรื่อยๆ นะคะ อาการของยายลินเป็นจั่งใดช่วงนี้ ช่วงนี้ยายลินก็ออกกำลังกายเบาๆ คันว่าเบาก็บ่แม่นเบาดอกพี่น้อง เฮ็ดหลายๆ กล้ามเนื้อ <laughs> แขนข้างนี้เป็นแขนที่มันเป็นนะคะ ก็ยอมรับว่าแขนดีขึ้นเติบ แต่ว่ามัน ถ้าสิยกสูงขนาดนี้ มันก็สิเจ็บด้านหลังหม่องนี้พี่น้อง บาดนี้ไหล่ข้างขวาเริ่มแล้วเด้พี่น้องค่ะ คือมันเส้นดึงกันน่ะพี่น้อง ยายลินก็ยังไปหาหมอนวดรักษาแก้อาการอยู่ประจำ ยายลินกังวลอย่างเดียว แต่ว่าไหล่ข้างขวามันสิไปอีก ถ้าต้องเช็ดกระจกอยู่ตลอดเวลานะคะ กะพยายามไปช้าๆ เฮ็ดช้าๆ เพื่อที่สิเซฟเจ้าของให้ทำงานเลี้ยงโตเจ้าของไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่สินานได้นะคะ เพราะว่าจากนี้ไป ความสั่นคลอนของเจ้าของ ความมั่นคงของเจ้าของ ยายลินก็เริ่มมองเห็นแล้วพี่น้องว่าความมั่นคงที่ยายลินมี หนึ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สอง งานที่ทำคือความมั่นคงของเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาสุขภาพบ่ดี งานเฮ็ดบ่ได้ บาดนี้เพิ่นก็สิได้เอาเฮาออกจากงาน บาดนี้เฮาก็สิได้มาเป็น <laughs> ภาระ <laughs> ภาระหลวงบาดนี้ก็สิได้มาขอหลวงกินในฐานะผู้ป่วยบาดนี้พี่น้องก็สิได้กินเงินเกษียณ pension เจ้าของ private pension ตัวนั่นละที่เพิ่นสิให้เฮากิน เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นเลี้ยงเฮาทั้งหมดเด้พี่น้องอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เป็น ระบบของอยู่นี่แล้วถ้าเฮามี pension อยู่แล้ว เพิ่นก็ดึงส่วน pension ตัวนั้นล่ะ pension บ่แม่น state pension นะคะ private pension ที่สิต้องดึงออกมาถัวเฉลี่ยเลี้ยงโตเจ้าของเองเงินที่เพิ่นหักไปนั่นล่ะพี่น้องคะค่ะนี่ก็คือ เส้นทาง ที่ มันสิเป็นไปในอนาคตนะคะ ในกรณีที่ ยายลินเจ็บป่วยแล้วบ่สามารถเฮ็ดงานต่อไปได้ หลวงก็สิถัวเฉลี่ย เลี้ยงดูเฮา ให้กินให้อยากแล้วก็เงิน pension ของเฮานี่ล่ะที่จะดูแลเฮาในบางส่วนนะคะก็สิบ่ได้หลวงได้หลายอิหยังดอกพี่น้องก็สิพอเลี้ยงปากชีวิตหนึ่ง ให้รอดไปได้ในแต่ละมื้อแต่ละเดือนนั่นล่ะพี่น้องจ้าในกรณีป่วยเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ยายลินก็เว้าให้ฟังซื่อๆดอกค่ะ เท่าที่ได้ยินมานะคะค่ะ ก็หวังว่ายายลินสิ มี energy มีกำลังที่ดีที่สิดูแลเจ้าของ หรือว่ามีพละกำลังที่ทำงานเลี้ยงเจ้าของไปได้อีกหลายปีนะคะยายลินก็ยังอยาก enjoy life อยาก มีความสุขในการทำงานอยู่ เพราะว่ายายลินเป็นคนที่ชีวิตอยู่กับงานพี่น้องให้อยู่ซื่อๆยายลินใจสิขาดบ่เป็นตาอยู่ ค่ะ ก็เลย เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังถึงสาวไทยในต่างแดนชีวิตในอังกฤษนะคะ ในการทำงานต่างๆ ในการถูกได้รับการดูแลดีบอก็ยอมรับว่าดีนะคะ พี่น้องคะดี หน่วยงานแต่ละหน่วยงานแต่ละหม่องแต่ละบอนกับบ่คือกันนะคะ ถ้ายายลินเป็น self employed ไปเฮ็ดงานนวดนี่งานนวดเฮาต้องจ่ายภาษีเองหยังเองนี่พี่น้องยามเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยนายจ้างเพิ่นก็บ่ได้มาให้เฮาเด้เวลาเฮากลับเมืองไทยไป holiday อยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็บ่ได้ holiday pay เด้พี่น้อง แต่คันเฮาเฮ็ดงานกับบริษัท หรือของหลวงจั่งซี้คันเฮาบรรจุแล้วเฮาก็ได้ holiday pay ได้ sick pay จั่งซี้นะพี่น้องจ้ามันก็มีผลดีกว่ากัน หมู่ก็มีแต่ว่าอันมึงล้างแต่อันส้วมล้างแต่ขี้เขาอยู่หั่นล่ะอัน เสียเวลาเฮ็ด10 ปีก็บ่รวยดอกว่าซั่น บ่ได้อยากรวย อยากรวยน่ะมันเฮ็ดให้เฮาลำบากกว่าเก่าพี่น้องคำว่าอยากรวยน่ะยายลินอยากมีพอได้กินได้ใช้ บ่เดือดร้อนบ่ไปหยิบไปยืมผู้ใดมากินมาใช้บ่เป็นหนี้ผู้ใดอยากกินหยังก็ได้กิน อยากนุ่งหยังก็ได้นุ่ง อยากไปไสก็ได้ไปยายรินอยากได้ชีวิตส่ำนี้บ่อยากรวยพี่น้องคะเพราะว่าการที่เฮาอยากรวยมันกดดันเจ้าของมันเฮ็ดให้เจ้าของดิ้นรนเกินกำลังเจ้าของแล้ว พอบ่รวยก็เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ยายรินบ่อยากอยู่ในจุดนั้นยายรินอยากมีพอได้กินได้ใช้บ่ได้หยิบได้ยืมผู้ใดกินแค่นี้ก็พอพี่น้องมีความสุขแล้วยายรินเป็นคนง่ายๆสบายๆกับชีวิตสมถะที่เจ้าของเลือกปฏิบัติตลอดมานะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ยาวเติบพี่น้องจ๋าเอามาเว้าสู่ฟังถึงชีวิตในอังกฤษเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่รับชมติดตามให้กำลังใจท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงไปทางใดมาทางใดโชคดีมีไส้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังมีหยังดีๆรออยู่ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บาย